เจ๊ ฉันมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เมื่อสองวันก่อนอะรู้ไหมว่าฉันปวดท้องหนักมาก ทั้งอ้วก ทั้งท้องเสีย ฉันว่าต้องเป็นเพราะเนื้อตุ๋นเจ๊แน่นอน
จะเป็นไปได้ยังไง เนื้อตุ๋นของร้านฉันทำใหม่ทุกวัน ที่สำคัญฉันทำกับมือฉันเองเลยนะ มันจะเสียได้ยังไง
ก็วันนั้นฉันไม่ได้กินอะไรเลย หลังเลิกงาน ฉันก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เนี่ย พอตกดึก ฉันก็ปวดท้องหนักมากจนต้องเข้าโรงพยาบาล รู้ไหมว่าต้องเสียค่ารักษาไปเท่าไหร่
นี่คุณ คุณลองคิดทบทวนดูดีๆก่อนไหม ว่าก่อนหน้านี้คุณไปกินอะไรอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่า
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้กินอะไรเลย นอกจากมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊อะ พอไม่ต้องพูดอะไรละ ฉันว่าต้องเป็นเพราะเนื้อตุ๋นร้านเจ๊แน่นอน คืนเงินค่าก๋วยเตี๋ยวฉันมาได้ละ
ดูก็รู้ว่าคุณมันสร้างเรื่อง หาว่าเนื้อตุ๋นของร้านฉันมีปัญหา จะเอาค่าก๋วยเตี๋ยวคืนงั้นเหรอ ลูกไม้ตื้นๆแต่คิดว่าฉันจะตามคุณไม่ทันนะ นี่ฉันขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะ ว่าอย่ามาซ่าผิดที่ และถ้าคุณยังไม่ไปอีก ฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเหรอ ก็แจ้งเลยสิ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านคุณอะมันมีปัญหา ฉันจะดูซิว่าถ้าตำรวจมาเขาจะเอาผิดใคร
นี่คุณ
ขอโทษด้วยนะคะ ฉันก็มากินร้านของเจ๊เขาทุกวัน ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เจ๊คะ ฉันว่าคืนเงินค่าก๋วยเตี๋ยวให้เขาไปเถอะ คนประเภทเนี้ย คุยไปก็เสียเวลา
ก็ได้ ฉันจะคืนค่าก๋วยเตี๋ยวให้คุณ อ่ะ สองร้อย ถือซะว่าแทนคำขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ
ก็แค่เนี้ย
เดี๋ยวเอาเนื้อมาลงที่ร้านเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ นี่ คุณมาร้านฉันทำไม ร้านฉันไม่ต้อนรับคุณ คุณกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ๊ะนี่คุณ หูหนวกหรือไง ฉันบอกว่าร้านฉันไม่ต้อนรับคนอย่างคุณไง คุณกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เรื่องเมื่อวาน ฉันขอโทษ
ขอโทษ แค่คำขอโทษคำเดียว คุณคิดว่าเรื่องมันจะจบงั้นเหรอ สิ่งที่คุณทำเมื่อวานอะ
ความจริงแล้ว เรื่องที่ฉันปวดท้อง มันเป็นเพราะร่างกายของฉันมันมีปัญหา เมื่อเช้าหมอเพิ่งโทรมาแจ้งว่า ฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะสุดท้าย
เออ เออที่จริงเนื้อตุ๋นของร้านฉันมันเสียจริงๆก็ได้ ปัญหาอาจจะเกิดจากร้านฉันจริงๆนั่นแหละ เออคุณลองไปตรวจอีกรอบไหม
ที่ฉันมาร้านคุณในวันนี้ ฉันแค่อยากมากินก๋วยเตี๋ยวร้านคุณอีกสักถ้วย
โอเค ได้ได้เดี๋ยวฉันไปทำมาให้นะ เดี๋ยวคุณนั่งรอตัวนี้ก่อน นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของคุณ ทานเยอะๆนะคะคุณ
ขอบคุณค่ะ
หลายๆ ครั้งสิ่งที่เราเห็นก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ